เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครปีปิตงระดับ SP ที่กำลังจะเข้ามาล่าสุดนะครับผมช่วงปลายเดือนนี้ครับซึ่งสาเหตุที่ผมรีบทำเนี่ยก็เป็นเพราะว่าปีปิตงเนี่ยอาจจะมาเร็วกว่าที่ผมคิดไว้เนาะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยกายแท้ไม่ได้มาแสดงว่าปีปิตงเนี่ยอาจจะมาไวตอนนี้กายแท้ก็จะเป็นเดือนเว้นเดือนแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนั่นแหละครับผมจะทำให้เราเนี่ยเก็บตั๋วนะครับผมแล้วก็เอาไปสุ่มปีปิตงกันเนาะซึ่งการันตีอยู่ที่ประมาณ400ใบครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของปีปิตงครับว่ามันคุ้มแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้วงแหวนนะครับผมว่าเราเนี่ยควรที่จะเตรียมวงแหวนอะไรไว้บ้างนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้นะครับผมคอมเมนต์ทุกคนไปอ่านคอมเมนต์เอานะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ครับเอาล่ะแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลรับชมคลิปกันนั้น ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เลยสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วก็เปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay เลยครับเพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับและทุกคนเนี่ยยังสามารถ add ไลน์ PowerPay ได้อีกนะสะดวกเติมช่องทางไหนคุณก็ไปเติมช่องทางนั้นได้เลยครับและสำหรับใครที่ไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay แล้วนะในหน้าชำระสินค้าเนี่ยก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผมเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะหลายๆคนเนี่ยก็คงจ้องนะครับผมแล้วก็สนใจในเรื่องของปีปิตง PVE ได้ดีไหมนะครับผมก็ต้องบอกได้เลยว่าดีจนแทนนารีได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยนารีก็จะกลับมาอีกรอบเพราะว่า เขามีการขายอะไรนะไอที่อัพกระดูกรุ้งนารีทำให้นารีเนี่ยตีกระดูกได้เก่งนะครับผมแล้วพอนารีกลับมาตีกระดูกได้เก่งกว่าปีปิตงปีปิตงก็ขายกระดูกรุ้งอีกนะครับผมก็ทำให้ปีปิตงเนี่ยกลับมาแล้วก็มีกายแท้ของปีปิตงด้วยทำให้โหดกว่านารีแบบโคตรๆครับ damage กระโดดมาเท่าตัว เพราะฉะนั้นแล้วผมยังแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยสุ่มทางด้านของปีปิตง SP นะครับเพราะว่ามันเหมาะกับ PVE แล้วก็ PVP อย่างมากเลย PVP เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรที่จะโกงครับแต่ว่าโดนถังซานเทพสมุทรตบอยู่นะ <laughs> โอเคซึ่งปีปิตงเนี่ยจะไปแทนนารียังไงเดี๋ยวผมจะหยิบเอา skill highlight มาสรุปแบบคร่าวๆให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้กันก่อนนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากรู้ skill ปีปิตงแบบเต็มรอปีปิตงเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แบบละเอียดละเอียดเหมือนที่ผมเคยทำมานะครับผมอ่ะดังนั้นก็รอกันก่อนนะเรามาดูกันทักษะที่2สาย2ครับตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เกี่ยวกับทางด้านของการตีกระดูกเลยนั่นก็คือเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังจิตให้ตัวเองครับก็ตามวงแหวนของคุณที่มีเลยครับยิ่งคุณเนี่ยมีวงแหวนที่ปีสูงนะครับผมมันก็จะได้พลังจิตที่สูงขึ้น แล้วก็ทุกๆ18แต้มที่ทีมของเราเนี่ยใช้พลังวิญญาณไปครับจะมีการเพิ่มเสียหายให้กับตัวละครที่มีพลังจิตต่ำที่สุดนะครับผมตั้งแต่ 25% จนถึง 100% เลยครับตรงนี้ก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยตีได้แรงขึ้นครับซึ่งมันยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลัดไปที่ 50,000 ปีกันเลยดีกว่านะซึ่ง 50,000 ปีเนี่ยจะเพิ่มได้สูงสุดถึง 50% จนถึง 200% เลยครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรที่จะเยอะนะก็เราวๆเกือบเท่านารีเลยใช่ปะนารีก็200ใช่ไหมอันนี้ก็200โอเคก็เทียบเท่ากันนั่นแหละแล้วก็ skill นี้ยังไม่หมดแค่นั้นครับเราไปดูกันที่ 100,000 ปีนะซึ่ง 100,000 ปีเนี่ยทุกพลังจิตของศัตรูน้อยกว่าปีปิตงเนี่ยจะมีการเพิ่มความเสียหายให้กับทางด้านของศัตรูอีกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมวงแหวนที่เราจะใช้ PVE กันนะครับผมนั่นก็คือวงแหวนพลังจิตนะครับยิ่งคุณมีพลังจิตเยอะเท่าไหร่ตรงนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยตีแรงมากขึ้นเท่านั้นไปหาไว้ด้วยนะครับผมซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณเกือบครึ่งเดือนครับที่ปีปิตงเนี่ยมันจะมาก็ไปเตรียมวงแหวนกันนะและก็อย่างที่2ครับวงแหวน3สาย2นั่นคือการโจมตีปกตินั่นเองครับโดยการโจมตีปกติของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปถึง 100,000 ปีนะก็จะเพิ่มได้สูงสุดถึง 50% เลยครับตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะกว่าทางด้านของโพเซซีซึ่งโพเซซีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40ใช่ไหมสูงสุดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นะซึ่งตั้งแต่วงแหวน 50,000 ปีเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะต้องใช้พลังวิญญาณไปแล้วประมาณ30แต้มด้วยกันนะสำหรับปีปิตงนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายเนาะจากการโจมตีปกติแต่บอกไว้ก่อนครับมันอยู่ได้เพียงแค่1 turn เท่านั้นนะแล้วก็ต่อไปอย่างที่3ทักษะที่4สาย2โอ้โหตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ผมมองว่าค่อนข้างโกงแล้วครับผมแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่นะแต่ยังไงเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นอายของปีปิตงระดับ SSR อยู่นั่นก็คือทุกการใช้แต้มพลังวิญญาณของเราเนี่ยครบประมาณ12แต้มนะครับก็คือตัวละครไหนก็ได้ในทีมเราเนี่ยใช้พลังวิญญาณปุ๊บแล้วปีปิตงเนี่ยก็จะมีการเก็บ stack ครับทุกคนสามารถสังเกตได้ที่หัวของปีปิตงครับมันก็จะมีการเก็บ stack เพิ่มไปเรื่อยๆพอครบ12ครับปีปิตงเนี่ยจะได้รับ turn พิเศษครับซึ่ง turn พิเศษตรงนี้จะทำให้ปีปิตงเนี่ยได้ลงมือทันทีและทีนี้ทักษะของปีปิตงเนี่ยจะมาในรูปแบบของ turn พิเศษนั่นเองครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณ4แบบให้เลือกนะครับผมดังนั้นเนี่ยคุณอยากใช้อะไรคุณก็สามารถเลือกได้เลยครับและถ้าเกิดว่าทักษะแบบปกติของเราล่ะไอโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็ทางด้านของใช้ skill 1แล้วก็ skill ที่4มันหายไปไหนก็บอกไปแล้วนะครับผมว่ามันเป็น turn พิเศษซึ่ง turn พิเศษตรงนี้นะครับผมมันก็คือทางด้านของทักษะที่4ที่มันมี4อย่างให้เราได้เลือกไม่งงใช่ไหมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าไอทักษะ turn พิเศษเนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างแรกครับถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวนี้เนี่ยเพิ่มความเสียหายท้ายสุดนะครับผม 10% ซ้อนทับได้4ชั้นความเสียหายท้ายสุดเนี่ยมันอยู่ในกระดูกประจำตัวได้หลายคนเนี่ยก็อยากได้ใช่ไหมโอ้โห damage ท้ายสุดตอนนี้นะครับผม damage ท้ายสุดอยู่กับปีปิตงเลยครับผมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะให้ damage ทีมแรงลองใช้ทักษะตัวนี้ดูนะครับผม อันนี้คือ buff ตัวแรกนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ก็เลือกตัวนี้ได้อย่างที่2ครับนั่นคือเพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้ายต่อเป้าหมายหลักเนี่ย 10% ซ้อนทับได้4ชั้นอยากเลือกเป็นตัวนี้ไหมนะครับผมยังมีอย่างที่2ให้เลือกแล้วต่อไปยังมีอย่างที่3อีกความเสียหายขั้นสุดท้ายจากการโจมตีครั้งถัดไปสูงขึ้น 25% ครับผมมีผลแค่ครั้งเดียวในสนามอยากเลือกตัวนี้ไหมก็ลองเลือกดีครับแล้วก็ต่อไปครับความเสียหายขั้นสุดท้ายแบบกลุ่มเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 25% มีผลแค่ครั้งเดียวอยากเลือกตัวนี้ไหมก็เลือกไปครับผมอันนี้คือ turn พิเศษครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการเก็บ stack พลังวิญญาณนะผมครบ12 stack ปุ๊บนะครับผมปีปี่ตงจะได้ลงมือทันทีแล้วให้ทุกคนเนี่ยเลือกทักษะต่อไปนี้นะครับผมนั่นก็คือ4ทักษะแบบ turn พิเศษครับทุกคนก็สามารถเลือกได้มันเป็นทางด้านของ buff นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการตีกระดูกเราจะใช้เพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้าย 10% ซ้อนทับได้4ชั้นนะทุกคนเนี่ยพอมันได้รับ turn พิเศษคุณก็ใช้ทักษะตัวนี้นะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะมีการเก็บ stack ซ้อนทับได้สูงสุดถึง 40% แต่นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีวงแหวนแสนปีตรงนี้เทคนิคการเล่นก็คือเราเลือก 1 2 3 4 ไปเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าวงแหวนแสนปีครับแต่ละทักษะที่เราเคยใช้ไปนะถ้ามันยังอยู่นะครับผมแล้วเราไปใช้ทักษะอื่นปุ๊บตัวเก่าเนี่ยก็จะมีการ reset ระยะเวลานะครับผมพร้อมกับเพิ่มชั้นเพิ่ม stack ให้อย่างเช่น อย่างแรกเนี่ยเป็นความเสียหายขั้นสุดท้ายใช่ไหมอย่างที่2ก็จะเป็นความเสียหายขั้นสุดท้ายต่อเป้าหมายหลักโดยรอบแรกเนี่ยเราเลือกความเสียหายแบบธรรมดาใช่ไหมขั้นสุดท้ายพอปีปี่ตงได้รับ turn พิเศษรอบที่2เนี่ยความเสียหายขั้นสุดท้ายต่อเป้าหมายหลักทุกคนก็เลือกไปแล้วตัวเก่าที่มันเคยเลือกล่ะถ้าเกิดว่าคุณมีวงแหวนแสนปีพร้อมกับ5ดาวแดงนะครับผมจะทำการนะครับผมเพิ่ม stack ไอตัวเก่าด้วยแล้วก็ reset ระยะเวลาด้วยลืมบอกไปเนาะว่าระยะเวลาเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่3 turn เท่านั้นในแต่ละ buff นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นนะครับผมการเล่นมันก็จะแตกต่างกันถ้าเกิดว่าคุณมี2ดาวแดงคุณก็เลือกตัวเดียวแล้วก็ซ้อนทับให้ครบ4ชั้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี5ดาวแดงโอ้สบายครับเลือก1 2 3 4นะครับผมใช้ให้ครบทุก buff ครับเดี๋ยวมันก็จะเพิ่ม stack ทั้งหมดโอ้โห damage โคตรรุนแรงถามว่า2ดาวแดงกับ5ดาวแดงต่างกันมากไหมโคตรเอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับวงแหวนทางด้านของ PVE ปีปี่ตงน่าสนใจมากไหมนะครับผมโอ้โหทักษะอาจจะลายตาหน่อยนะแต่นี่ก็คือความเสียหายบอกได้เลยว่าดีกว่านารีอย่างแน่นอนครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้อง5ดาวแดงครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวตก meta นะครับเนื่องจากมันตก meta ไปปุ๊บคุณก็ไปหาสุ่มทางด้านของกายแท้นะครับผมแล้วก็กระดูกลุงนะครับผมของปีปี่ตงมาแล้วก็ยังสามารถกลับมาได้เล่นต่อนะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ PVP กันบ้างนะนั่นก็คือ 2 1 1 1 ให้ทุกคนเนี่ยเลือก opt เป็นทางด้านของความเร็วครับเรามาดูอย่างแรกความเกรียนอย่างแรกนั่นก็คือความเกรียนอย่างแรกของสาย PVP ของปีปี่ตงนั่นก็คือทักษะที่1นะครับผมสาย2นั่นเองครับโดยตรงนี้เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานจะมีการต้านความเสียหายศัตรูเนี่ยที่มีการออกนอก turn อย่างเช่นจูชิงมู่ไปหรือว่าเสืออะไรก็ตามนะผมก็จะมีการต้าน damage ครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้ทักษะตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีวงแหวนนะครับผมอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องบอกได้เลยว่าเอาไว้แก้ทางทางด้านของตัวละครเสือนั่นเองครับแล้วก็ต่อไปครับความเกรียนอย่างที่2ของปีปี่ตงนะ passive ติดตัวโดยวงแหวนตัวนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มความเร็วตัวเองหากศัตรูเนี่ยมีความเร็วต่ำกว่าตัวเองนะครับผมจะทำการลดเกจพลังวิญญาณของฝ่ายศัตรู1แต้มด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วน passive วงแหวนก็คือจะเป็นการฟื้นฟูเกจพลังวิญญาณตัวเองนะครับผมให้เพิ่มประมาณ1 turn 2 turn 2รอบแรก3รอบแรกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะเอาไว้ใช้เกจพลังวิญญาณแล้วก็แก้ทางศัตรูเอาล่ะนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างที่3กันเลยดีกว่าครับโดยอย่างที่3นะผมการโจมตีปกติก็จะมีการลดเกจพลังวิญญาณนะครับผมก็เหมือนกับร่าง SSR เลยเนาะอย่างที่4ครับทุกการที่ศัตรูเนี่ยใช้ทักษะหรือพลังวิญญาณหรือการโจมตีพื้นฐานอะไรต่างๆนะครับผม อ่ะครบ 8 ครั้งเมื่อไหร่นะครับผมปีปิตงจะได้รับ turn พิเศษ ซึ่ง turn พิเศษตรงนี้นะครับผมก็เหมือนกับทางด้านของสาย PVE เลยอย่างที่ผมบอกไปทางด้านของ PVE เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฝ่ายเราใช่ปะใช้เกจพลังวิญญาณครบ 12 แต้มเมื่อไหร่ก็จะได้รับ turn พิเศษ แต่ตัวนี้นะครับผมฝ่ายศัตรูนะจะมีการใช้ทักษะวิญญาณหรือการโจมตีพื้นฐานเมื่อไหร่เนี่ยครบ 8 ครั้งปีปิตงจะลัด turn มาใช้ทักษะพิเศษนั่นเองครับทักษะพิเศษคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูทั้ง 4 อย่างนะผมเป็นแบบ 4 อย่างแล้ว หากเราปล่อย debuff ตัวนี้เข้าไปก็จะเป็นห้ามเพิ่มพลังวิญญาณนะครับผมอย่างที่ 2ห้ามรักษานะครับผมแล้วก็ห้ามเปิดป้องกันนะครับผมอย่างที่ 3 ปิดการใช้ทักษะติดตัว อย่างที่ 4 ห้ามเร่งความเร็วแล้วก็ห้ามดึง turn เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากเกรียนอะไรของฝ่ายศัตรูเนี่ยคุณก็สามารถปิดได้เลยอย่างเช่นอ้าวโล่มึงหนาใช่ไหมเดี๋ยวกูเลือกเป็นตัวนี้เลยละกันนะผมนั่นก็คือห้ามรักษาแล้วก็ห้ามเปิดป้องกันนั่นเองครับนะถ้าเกิดว่า passive ตัวไหนดีๆใช่ไหมเดี๋ยวกูปิด passive แม่งนะครับผมเลือกไปนะจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมเหมือนกับทางด้านของ PVE เลย ถ้าเกิดว่าเรามี 5 ดาวแดงแล้วก็วงแหวนแสนปีนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่เราได้รับ turn พิเศษแล้วเราเลือกอย่างเช่น ห้ามเพิ่มพลังวิญญาณใช่ไหมอันนี้เราเลือกไปแล้วครับผม แล้วก็ต่อไปนะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายศัตรูลงมืออะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วปีปิตงได้รับ turn พิเศษนะ จากนั้นนะครับผมเราก็ไปกดปิดการใช้งานทักษะติดตัวนะผมมันจะทำให้ไอที่เราเลือกไปรอบที่แล้วนะครับผมมันทำการ reset ระยะเวลาแล้วก็ได้อยู่ต่ออีกด้วย โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรที่จะเกรียนนะครับผมและนี่ก็คือทางด้านของ PVP ปีปิตง SP ครับเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรเกรียนแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมทางซานร่างเทพสมุทรเนี่ยจะมีการแจกฟรีตัวนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ทางปีปิตงแบบเน้นๆเลยนะครับผมดังนั้นก็ไม่ค่อยให้ทุกคนสนใจ PVP เท่าไหร่ก็ไปทางด้าน PVE แล้วกันเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายผมขอสรุปง่ายๆนะครับผมพูดลอยๆแล้วกันเนาะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะไปทางด้านของ PVE นะกระดูกส่วนแขนค่อนข้างที่จำเป็นเลยครับแล้วก็ต่อไปครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย PVP กระดูกส่วนหัวนะครับผมเอาให้ถึงนะใครไหวตัวไหนเอาตัวนั้นครับผมแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีครับอันนี้ทุกคนก็ลองตัดสินใจส่วนผมเนี่ยเอาอย่างแน่นอนเฮ้ยนะครับผมยังไม่จบคลิปแค่นี้เอาล่ะก่อนปิดคลิปกันนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่พี่อ้นเคยลงไว้เมื่อก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของหีบรางวัลปีปิตง SP นั่นเองครับนี่รูปแบบตู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับยังเหมือนเดิมหมดเลยแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมครับคือตรงนี้เลยครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการปั้นตัวละครในระยะเวลาที่ปีปิตงเนี่ยมันอยู่ครับอย่างเช่นเราได้ปีปิตงมาเราปั้นไป4ดาวเหลือง5ดาวเหลืองอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ของรางวัลจากกล่องตรงนี้นะครับผมของรางวัลตาม step อันนี้ขอบอกก่อนว่ามันอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือของรางวัลตาม step การอัพดาวของเราด้วยถ้าเกิดว่าเราอัพดาวตามกำหนดนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลต่อไปนี้ครับนั่นก็คือสีเหลืองครับผมคุณจะได้ตั๋วสุ่มอยู่ที่ประมาณ10ตั๋วอันนี้ขอพูดดักไว้ก่อนนะครับตั๋วสุ่มพวกนี้นะครับผมจะเป็นตั๋วสุ่มที่จำกัดวันเวลานะครับหลังจากที่ทุกคนได้มาเนี่ยคุณก็ใช้ตามระยะเวลากำหนดเนาะอย่างเช่นอยู่ประมาณ30วันนะครับผมอยู่40วันนะครับผมหรือว่าอยู่เพียงแค่ 5-6 วันอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่กี่วันเอาเป็นว่ามันจะเป็นตั๋วสุ่มที่จำกัดวันเวลาครับไม่สามารถดองได้นะอ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมก็จะเป็นทางด้านของ5เหลืองคุณเนี่ยก็จะได้ตั๋วถึง15ตั๋วครับแล้วก็ของอัพ ค่าความสัมพันธ์เนี่ยได้ถึงเลเวล 60 โอ้โห ทีนี้ทุกคนไม่ต้องไปซื้อแยกแล้ว เราได้ค่าความสัมพันธ์ถึง 60 ไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ 1 แดงครับ ก็จะได้เป็น 25 ตัว 2 แดง 50 ตัว 3 แดง 50 ตัวครับ แล้วก็กระดูก SP นะครับผมส่วนขาสีดาวกระดูก SP ตรงนี้นะครับผมมันก็คือกระดูก SP ที่มันเป็นรูปแบบใหม่ที่มันมาแทน SSR ไม่ใช่กระดูก SP ที่มันเป็นประจำตัวนะครับขอบอกไว้ก่อนแล้วก็ต่อไปครับนั่นก็คือสีแดงนะครับผมได้ 50 ตัวแล้วก็กระดูก SP ส่วนขาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อไป 5 แดงครับคุณจะได้ skin ร่างสีเขียวครับซึ่ง skin ร่างสีเขียวเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับผมซึ่ง skin ร่างสีเขียวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครคิดภาพไม่ออกลองคิดถึงทางด้านของเชียร์เสียระดับ SP ซึ่งพอมันเปลี่ยน skin ไปแล้วใช่ไหมเอฟเฟกก็เปลี่ยนใช่ครับปีปี่ตงก็เหมือนกันนะหลังจากที่เปลี่ยน skin แล้วเอฟเฟกก็เปลี่ยนแต่
这世间都应臣服于我。
5 แดงเลยนะครับผมในระยะเวลาที่มันกำหนดมีระยะเวลาประมาณ 8 วันนะครับผมในเซิร์ฟจีนนะซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยก็อยู่ประมาณ 10 วันหรือเปล่านะครับผมหรือว่าไอ้กล่องนี้มันอยู่แค่ 8 วันวะไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่ารอมันเข้ามากันแล้วกันเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รู้เร็วๆนี้กันแหละโดยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหากใครอยากดูข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับผมก็เข้ามาที่ Discord ของผมนะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปรับยศที่ตรงนี้นะครับผมไหนว่าห้องไหนวะเนี่ยก็มารับยศ Douluo Dalu ตอนนี้มีคนรับยศอยู่ที่ประมาณ 725 คนครับหลังจากรับยศเสร็จแล้วทุกคนก็มาที่ข้อมูลเซิร์ฟจีนคุณก็จะเห็นครับอย่างเช่นตัวละครตัวใหม่อะไรอย่างนี้เนาะคุณก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะผมตัวละครเสือรีรันอะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะไม่ต้องลำบากไปหาข้อมูลจากที่ไหนครับมาดูข้อมูลจากพี่อ้นเอานะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมเข้า Discord กันด้วยไปละทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะ